นี่นะครับจะพามาดู พระมหาธาตุนะครับเต่าคำนะครับผมหรือเจดีย์พระธาตุเต่าคำนะครับ ที่วัดบ้านดับเต่านะครับเมืองยโสธรนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่หอระฆังเก่านะครับถ้า พญาเต่าเสร็จเนี่ย ท่านน่าจะสร้างหอระฆังใหม่นะครับเพราะว่าบัง พญาเต่าครับอยู่ด้านหน้าพอดี ตรงนี้นี่ข้างบนแทบจะเสร็จแล้วนะครับที่เป็นเจดีย์ข้างบนน่าจะเป็นที่ไว้พระสารีริกธาตุนะครับผม ส่วนด้านในตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ นี่มีลวดลาย ลวดลาย พิมพ์นะครับ เนี่ยลายไทย เป็นลายพิมพ์นะครับ เนี่ยครับ แต่วันนี้ช่าง ไม่เห็นนะครับสงสัยวันนี้หยุด ดูครับข้างในครับ เห็นไหมครับพระประธานอยู่ข้างในแล้ว นี่ครับ โอ้โหขนาดยังไม่เสร็จนะครับยังสวย ท่านเพื่อนอยากมาเที่ยวชมมาได้นะครับที่วัดบ้านดับเต่าอำเภอเมืองนะครับผม จังหวัดยโสธรนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของเมืองยโสบ้านเราครับ ดูครับ สวย